สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอทิติยา ฉายาลักษณ์นะคะ ID 1540212568 เลขที่103 ค่ะ วิชา Customer Behavior พฤติกรรมผู้บริโภคนะคะ วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอ Mind Mapping ของบทที่ 9 นะคะ มีชื่อว่ากลุ่มอ้างอิงค่ะ เรามาดู Mind Mapping ในบทที่ 9 กันนะคะ ค่ะ บทที่ 9 นะคะ ก็คือมีเรื่องว่ากลุ่มอ้างอิงนะคะ เรามาดูกันว่ากลุ่มอ้างอิงอ่ะ การใช้กลุ่มอ้างอิงเป็นยังไง อันแรกก็คือการใช้ กลุ่มอ้างอิง ค่ะ กลุ่มอ้างอิงนะคะ ก็คือเราจะดูว่าเราจะใช้ใคร ในที่นี้นะคะ ก็คือผู้เชี่ยวชาญ ค่ะ แล้วก็ต่อไปนะคะ ก็คือผู้มีชื่อเสียง แล้วก็คนธรรมดา ค่ะ ด้านต่อไปนะคะ ก็คือใช้อย่างไร ค่ะ ใช้อย่างไรก็คือ ใช้จริง ก็คือเหมือนใช้จริงแล้วได้ผลอย่างไร แล้วก็รับรอง ใช้ก็คือเหมือน แล้วก็โฆษณา แล้วก็ actor ใน actor แสดงในการโฆษณา ACTOR ค่ะ นี่ก็คือการใช้กลุ่มอ้างอิงนะคะ เรามาดูด้านต่อไป ด้านต่อไปก็คือ กลุ่มอ้างอิง ก็คือเป็นเหมือนสถานการณ์ในกลุ่มที่มีอิทธิพลมาก ด้านต่อไปนะคะ ก็คือกลุ่มที่มองที่ใช้ทั้งกลุ่ม กลุ่มที่มองสิ่งที่เราใช้ ในกลุ่ม ค่ะ ด้านต่อไปนะคะ ก็คือของไม่จำเป็นเป็นการขาดความเชื่อมั่นค่ะ ของที่ขาดความเชื่อมั่น หรือของที่ไม่จำเป็นนั่นเองนะคะ นี่ก็คือกลุ่มอ้างอิงสถานการณ์กลุ่มที่มีอิทธิพลนะคะ ก็คือ อันนี้เราก็จะแยกออกไปได้เป็นเหมือนการสื่อสารในกลุ่ม การสื่อสารในกลุ่มนะคะ ก็จะมีผู้นำความคิด ค่ะ ผู้นำความคิดในที่นี้นะคะ เราก็จะแยกออกไปก็คือจะมีทั้งบวกและลบ แล้วก็จะมีเราเชื่อสิ่งที่เราเชื่อเราเห็น แล้วก็ไม่มีผลแอบแฝง ค่ะ แล้วก็ รู้มากกว่าเรา ค่ะ นี่ก็คือผู้นำความคิดนะคะ เรามาดู การสื่อสารในกลุ่มก็จะมีอีก แล้วก็เป็นด้านปากต่อปาก ด้านปากต่อปากนะคะ ก็คือแพร่ไป มันแพร่เป็นเหมือนไวรัส ค่ะ นี่ก็คือการสื่อสารในกลุ่มนะคะ เรามาดูด้าน การสื่อสาร ค่ะ ด้านการสื่อสารนะคะ ก็คือสื่อกับผู้บริโภคโดยตรง ค่ะ แล้วก็สื่อผ่านสิ่งต่างๆ แล้วก็การกระตุ้นผู้บริโภคสื่อสารกันเอง นี่ก็คือการสื่อสารนะคะ เรามาดู อิทธิพลทั้ง3ด้านดีกว่า อิทธิพล3ด้านของกลุ่มอ้างอิง ค่ะ อิทธิพล3ด้านของกลุ่มอ้างอิงนะคะ ก็คือด้านแรกก็คือการให้ข้อมูล ด้านที่2ก็คืออัตลักษณ์ต้นแบบ ด้านที่3ก็คือสร้างภาพบังคับกดดัน ค่ะ นี่ก็คืออิทธิพลทั้ง3ด้านนะคะ เรามาดู ด้านต่อไปก็คืออิทธิพลต่อ customer คนหรือกลุ่มคน ค่ะด้านนี้นะคะก็คือ จะมีการรับข้อมูล แล้วก็มีการทำตาม แล้วก็ ไม่ทำเหมือน คือเหมือนไม่ลอกเลียนแบบไม่ทำเหมือน ก็คือจะเป็นตัวของตัวเองค่ะ ต่อไปเรามาดู ด้านสุดท้ายนะคะ ก็คือเป็นเหมือน พบเจอกันบ่อย ขึ้นต้นก็คือเป็นการเหมือนการพบเจอกันบ่อย การพบเจอกันบ่อยในที่นี้ก็คือเป็นเหมือน ปฐมภูมิกับทุติยภูมิ ทุติยภูมินะคะ ก็คือ จะมีแบบทางการ และไม่เป็นทางการ แล้วก็จะมีแบบเชิงบวก เชิงบวกก็คือเป็นเหมือนความคาดหวัง ค่ะ แล้วก็เชิงลบ ลบนี่ก็คือเหมือนการหลีกเลี่ยง การหนีนั่นเอง ต่อไปก็คือสมาชิก ก็คือเป็นเหมือนเป็นสมาชิกหรือไม่เป็นสมาชิก ค่ะ นี่ก็คือกลุ่มอ้างอิงของบทที่ 9 นะคะ ค่ะ ดิฉันขอจบการนำเสนอ Mind Mapping เพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ